สวัสดีครับกับผมนายพยัพสุวรรณิชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวคลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2ครับ โรงเรียนบ้านหัวคลองตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทั้งด้าน ศาสนา ด้านอาชีพ ด้านอาหารการกิน โรงเรียนจึงได้คิดค้นและก็มี School Concept ที่ว่าโรงเรียนแห่งนวัตวิถีตากใบ ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการจะเน้นถึงผลประโยชน์กำไรแต่อย่างเดียวนะไม่เน้นถึงคุณธรรมจริยธรรมในการทำมาหาชีพ ซึ่งโรงเรียนไม่เอาครับ เราจะมุ่งเน้น ให้นักเรียนเป็นผู้ประกอบการที่ดีมีคุณธรรมในอนาคตต่อไปครับผม ในส่วนนี้ก็เป็นการสร้างพื้นฐานทางอาชีพให้กับผู้เรียน ซึ่งอนาคตถ้าเขาจบออกไปแล้วไม่มีโอกาสเรียนต่อ สิ่งเหล่านี้แหละก็จะนำไปสู่การประกอบอาชีพที่ดีได้